ณร้อยเอ๊ะเอ๊ะ เจ็ดสองสิบสี่อ่ะร้อยสามสิบบาทร้อยสามสิบบาทอืมนี่คือต้นทุนนะคะ กิโลหนึ่งอ่ะประมาณร้อยสามสิบบาทอันนี้คร่าวๆนะฉันยังไม่ลงลึกเรื่องของค่ายิวของการสูญเสียผักผลไม้โอเคไหมคิดคร่าวๆแบบนี้ก่อน และทีนี้เวลาจะขายให้กับลูกค้าเนาะขอบคุณที่แชร์ขอบคุณที่แชร์จะเอาฝากช่วยกันแชร์นะคะเนาะขอบคุณที่ติดตามเจ้านะคะเวลาติดตามเซนอ่ะแล้วเจอคลิปเซนขึ้นมาเนี่ย ช่วยแซวคลิปเซนด้วยนะกดคุณเซนสวยจังเลยอะไรเงี้ยอย่าอย่าอย่ากดหัวใจเฉยๆนะเออกดกดแซวกดแซวด้วยหรือไม่รู้จะคุยอะไรก็หนึ่งสองสามก็ได้เออนะคะหรือก็คุณเซนกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเออจับมือน้องไปด้วยหน่อยจ้ายินดีเลยค่ะอยากดีเลยค่ะนะคะคุณแม่ลินนะคะขายดีขายผักส่งออกเออขายผักส่งออกนะคะคุณ แล้วยังไงต่อมานะคะ อันนี้ทุกคนเคลียร์เรื่องการตั้งราคาผักคร่าวๆแล้วไหมทุกคนเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมใครมีผักอะไรบ้างใครมีผักอะไรบ้างเช่นถั่วงอกอะถั่วงอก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  สมมุติถั่วงอก